เวทีการประชันนโยบายด้านพลังงานของพรรคการเมืองต่างๆนะคะน้ำหนักก็จะอยู่ที่การเตรียมรื้อโครงสร้างพลังงานกับการประกาศลดค่าพลังงานทั้งค่าไฟก๊าซหุงต้มแล้วก็น้ำมันค่ะส่วนผู้บริหารของกระทรวงพลังงานนะคะได้ขอให้พรรคการเมืองต่างๆค่ะอย่านำนโยบายลดราคาพลังงานเกินจริงมาหาเสียงค่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมี2เวทีใหญ่ที่ให้ตัวแทนพรรคการเมืองมานำเสนอนโยบายในการเลือกตั้งนะคะเวทีแรกจัดโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะซึ่งตัวแทนพรรคการเมืองก็ได้หยิบประเด็นเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจด้านพลังงานขึ้นมาโดยเฉพาะการรื้อหรือปฏิรูปโครงสร้างอุตสาหกรรมพลังงานเพื่อให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายของประชาชนลดลงค่ะ
จะเสนอ แนวความคิดเรื่องของการรื้อโครงสร้างเศรษฐกิจในหลายเรื่อง <coughs> มันจำเป็นต้องใช้คำแรงอย่างนี้นะครับรื้อโครงสร้างเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นรื้อโครงสร้างอุตสาหกรรมพลังงานนะเพื่อให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนลดลงลดลงจากอะไรลดลงก็คือจากการเปิดให้มันมีการแข่งขันที่เป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันเปิดให้กับประชาชนสามารถมาเป็นผู้ผลิตได้ด้วยนะแต่มันมีอุปสรรคมีข้อจำกัดทำให้มันไม่เกิดขึ้น
ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดสำหรับรัฐบาลหน้าคือกระตุ้นให้ประชาชน ปรับตัวครับหาจุดแข็งของตนเอง ซึ่งแนวที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือทำให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้นโดยการลดรายจ่ายพลังงาน เวลาเนี้ยหลายๆพรรคก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนนะครับลดราคาน้ำมัน ราคาก๊าซหุงต้มลดค่าไฟฟ้า แต่แนวคิดของทีม ของพรรคของเรานั้นเนี่ยจะปฏิรูปโครงสร้างธุรกิจพลังงานครั้งใหญ่ครับ ทำแบบครบวงจร คืนกำไรให้ประชาชนให้สมดุลมากขึ้น
ด้านตัวแทนจากพรรคก้าวไกลค่ะเสนอแนวคิดต้องการพัฒนาพลังงานสะอาดเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มของโลกและเพื่อสร้างจุดแข็งในการดึงดูดการลงทุนของไทยค่ะ
ผลักดันเรื่อง Net Zero ในเศรษฐกิจไทยได้เร็วเท่าไหร่ ผมคิดว่ามันก็จะเป็นจุดแข็งอันหนึ่งที่เราดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาได้เร็วมากขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราเสนอเรื่องของการปลดล็อกธุรกิจไฟฟ้า หรือว่า Net Metering นะครับให้ครัวเรือนเนี่ยคือหายติดตั้ง solar rooftop หักลบกลบหน่วยกันได้ เปิดเสรีธุรกิจไฟฟ้าก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าซื้อขายกับผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยได้โดยเพียงแค่เช่าระบบสายส่งของภาครัฐต่อนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจพลังงานทางเลือกต่างๆ ก็จะพัฒนามากขึ้น การปลดปล่อยคาร์บอนของประเทศไทยจะลดลงนะครับหรือแม้กระทั่งส่งเสริมรถ EV สร้างเศรษฐกิจไปด้วย ด้วยการกำหนดบอกว่ารถเมล์ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยภายใน 7 ปีต้องเปลี่ยนเป็นรถ EV ให้หมด
สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ค่ะจัดเสวนาชวนตัวแทนพรรคการเมืองมาร่วมคิดในประเด็นพลังงานที่เป็นมิตรต่อโลกกับความต้องการของประชาชนค่ะมีการสำรวจโจทย์นโยบายพลังงานที่พรรคการเมืองต้องทำนะคะพบว่า 3 อันดับแรกที่กลุ่มตัวอย่างโหวตให้มากที่สุดนั่นก็คือการกำหนดค่าไฟฟ้าให้เหมาะสมการจัดหาพลังงานให้เพียงพอและเป็นพลังงานสะอาดรวมถึงการผลิตไฟฟ้าใช้เองโดยระบบโซล่าร์นะคะซึ่งตัวแทนพรรคการเมืองมีความเห็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
นโยบายที่หนึ่งคือการลดราคาพลังงาน ที่รวมทั้ง น้ำมันทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้าจะพูดเรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในโครงสร้างพลังงานได้ว่าจะลดอย่างไรลดไฟฟ้าอย่างไร จริงๆปัญหาเหมือนที่บอกกันนะครับ มีการผลิตไฟฟ้าเกินเนี่ยปัญหาเกิดจากอะไร ปัญหาเกิดจากเวลาเราทำโครงสร้างราคาไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าจะผลิตไฟฟ้าในอนาคตแผน PDP เนี่ยเราจะคำนวณว่าประเทศเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตเท่าไหร่ คือสมัยในอดีตเราคาดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยจะโตปีละ 5%
เพราะฉะนั้นประการแรกที่ต้องทำก็คือ ทบทวนการพยากรณ์ความต้องการของไฟฟ้า ให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด และก็เผื่อไว้ประมาณ 15% นั้นครับ นั่นข้อที่หนึ่งที่เสนอจะลดค่า พร้อมจ่ายได้นะฮะพร้อมจ่ายที่เราต้องเสียให้แก่เอกชนครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาให้เอกชนสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องทบทวนใหม่ครับชะลอไปก่อนครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือส่งเสริมให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ EGAT เนี่ย ผลิตไฟฟ้ามากขึ้นครับ เป็นสัดส่วนไม่น้อยกว่า 50% เพราะการผลิตโดย EGAT นั้นมันถูกกว่าของเอกชน
ส่วนมุมมองของผู้บริโภคนะคะ ราคาพลังงานในปัจจุบันเป็นต้นทุนในการใช้ชีวิตที่สูงมากสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าเดินทางค่ะ จึงอยากให้มีการสนับสนุนให้ผู้ที่มีรายได้น้อย สามารถเข้าถึงบริการรถไฟฟ้าได้ ซึ่งการเดินทางโดยรถไฟฟ้าช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
ในขณะที่เราจะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างมาตรการอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมไม่ให้ระบบรางของเราซึ่งเป็นหัวใจศูนย์สำคัญที่สุดของเมืองใหญ่ และเป็นหัวใจสำคัญที่ในการลดคาร์บอนได้ด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้ ชนชั้นกลางฮะ ฉันมีตังค์ฉันก็จะปลีกวิเวกมอเตอร์โชว์กำลังมา ก็มองหารถไฟฟ้า แล้วก็จะโวยวายว่าปตท.ทำไมไม่จัดที่ชาร์จดีๆ การไฟฟ้าทำไมไม่จัดที่ชาร์จดีๆให้ฉันชาร์จช้ามาก อันนั้นคือมุมแบบคนมีสตังค์
ก่อนหน้านี้ค่ะกระทรวงพลังงานมีการตั้งโต๊ะชี้แจงข้อสงสัยเกี่ยวกับพลังงานในด้านต่างๆนะคะโดยบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังมีความผันผวนอยู่นะคะที่ผ่านมารัฐบาลมีการดำเนินนโยบายหลายเรื่องค่ะก็ทำให้ภาครัฐต้องแบกรับภาระด้านงบประมาณนะคะคุณภาวดีคุณจิราชาตาการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่อยากจะให้เน้นเรื่องของการลดราคาพลังงานมากเกินไปมันจะทำให้เกิดความคาดหวังอยากให้เน้นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ